ละความคิดเราพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความทนอยู่ไม่ได้ความเสื่อมสลายแตกทำลาย มองเห็นโทษของมันให้มันเห็นความอิจฉาละอาใจของการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้น แบ่งกันสองก้อนอย่างนี้นี่คือหลักการปฏิบัติสมถะวิปัสสนา แยกกันนะ วันใดใครเหนื่อยล้าเกินไปไม่ต้องการทำวิปัสสนาในวันนั้นไม่ต้องทำวิปัสสนาทิ้งไปก่อนวันนี้เพราะเหนื่อยล้ามากให้ไปทำอะไรทำความสงบอย่างเดียว อย่าทิ้งความสงบนะ วิปัสสนาเนี่ยหยุดทำได้ แต่อย่าหยุดทำนานเกินไปเดี๋ยวเวลานั้นวิปัสสนาไม่ออกเหมือนกันนะ แต่สมถะต้องทำทุกวัน เพราะเราต้องหลบจากกิเลสฝึกหลบกิเลสทุกวัน กิเลสเราไปฟัดกับมันไม่ได้นะเราต้องหลบ หลบแล้วมีกำลังแล้วค่อยออกไปฟัดกับมัน บาดแผลเต็มตัวกลับมาหลบในสมาธิหลบเสร็จปุ๊บรักษาบาดแผลหายวิ่งออกไปทำวิปัสสนาต่อลุยกันใหม่ฟัดกันใหม่ เพราะฉะนั้นในขณะที่เราทำวิปัสสนานั่นคือการฟัดกับกิเลสตัณหาให้มันยอมรับตามความเป็นจริงว่ามึงไม่ใช่มึงนะเฮ้ย ยอมรับตามความเป็นจริงว่ามึงชั่วก็คือชั่วนะให้ยอมรับตามความเป็นจริงเนี่ยฟัดกับมันให้มันยอมรับเพราะอะไรมันไม่ยอมรับเราต้องสู้กับมันให้มันยอมรับให้ได้เพราะมันกำลังหลอกเรา หลอกเราให้เราเห็นว่ามันมีตัวมีตนนะมันพยายามหลอกเราแต่ความเป็นจริงมันไม่มี แล้วประเด็นคือเราเชื่อกิเลสเสียด้วยว่ามันมีตัวมีตนตัวกูของกูเนี่ยมันเชื่อกิเลสแต่เวลาเอาธรรมไปจับมันกิเลสมันจะดีดดิ้นไม่ยอมรับตามความเป็นจริงเพราะมันต้องการล่อลวงเราให้เราเนี่ยมีความเห็นผิดหลงไหลได้ปลื้มกับความพอใจในการเสพกามในโลกนี้ต่อไปแล้วนำไปเพื่อการเกิดแก่เจ็บตายในนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยต่อไป เพราะฉะนั้นต้องสู้ต้องฟัดกับมันอย่าไปยอมแพ้กิเลส อย่าไปเชื่อกิเลสอย่าให้กิเลสตัณหาหลอกลวงเราได้ ให้ตั้งใจตามนี้นะขวนขวายในการทำความเพียรกันให้ยิ่งวิปัสสนาก็เร่งความเพียรไปทำให้เต็มที่อย่าหยุดอย่าถอย ทำสุดกำลังความสามารถตามเหตุตามปัจจัยที่เราจะสามารถทำได้ ความเพียรอย่างยิ่งอุสาหะอุสลหีอัปปติวานีสติสัมปชัญญะ ฉันทะวายามะอุสาหะอุสลหีอัปปติวานีสติสัมปชัญญะ ความพอใจฉันทะคือความพอใจวายามะคือความเพียรอุสาหะคือความเพียรอย่างแรงกล้า อัปปติวานีคือความเพียรอย่างไม่ถอยกลับอาศัยโดยสติสัมปชัญญะเป็นตัวดันเข้าไปโดยรอบ อย่าท้อถอยนะอย่าย่อท้อการแก้การเกิดการแก่การเจ็บการตายไม่ใช่การแก้เรื่องง่ายๆอย่าประมาท อย่าประมาทมันไม่ง่ายเพราะอะไรเราเกิดแก่เจ็บตายมาตลอดสังสารวัฏอันยาวนาน และเราไม่เคยแก้มันมาก่อนเลย แต่ปัจจุบันเราได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระพุทธเจ้าปัจจุบันเราได้เป็นคนพุทธที่ได้ยินได้ฟังได้สดับในคำของพระองค์แล้ว ปัจจุบันเรามีโอกาสในการเกิดเป็นมนุษย์แล้ว อย่าเสียประโยชน์ตรงนี้กว่าเราจะเกิดมาบนโลกนี้ได้คนเกิดมาบนโลกนี้ได้กว่าจะเกิดมาเป็นคนยากมาก แต่กว่าจะฝ่าฟันความเห็นผิดในโลกจนมานั่งฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าเห็นสมถะวิปัสสนาเห็นโทษของการเกิดการแก่การเจ็บการตายมันไม่ได้มีมาก เราคือเศษดินปลายเล็บของคนทั้งโลกที่มีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้าเพื่อจะเดินออกจากความทุกข์แก้ไขการเกิดการแก่การเจ็บการตายวันนี้องค์ประกอบของเราครบองค์ประกอบแห่งรัตนะห้าหมดแล้วความยากในโลกเกิดขึ้นแก่เราหมดแล้วในขณะปัจจุบันในชาติปัจจุบัน อย่าถอยหลังกลับไปเกิดแก่เจ็บตายแล้วไปอยู่ในเศษอยู่ในมหาปฐพีที่ต้องเป็นไปเพื่อการเกิดแก่เจ็บตายต่อไป อย่าไปเลยมองเห็นโทษเยอะๆอย่าไปมองเห็นรสอร่อยของโลกนี้เลย เราต้องเร่งขวนขวายในการทำความเพียรปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้าเพื่อตัวเอง ไม่ใช่เพื่อใครเพื่อตัวเองเอาตัวเองให้รอดก่อนถึงจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแต่บุคคลอื่นได้ เมื่อเราปรารถนาดีกับบุคคลอื่นเรากลับมายังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง เมื่อเรายังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตัวเองประโยชน์นี้จะส่งผลถึงคนอื่นด้วย ให้ตั้งใจในการทำความเพียรให้ดี อาจารย์เป็นกำลังใจให้ คำสอนของพระองค์เป็นกำลังใจให้เรา เราจงเป็นม้าช้างมาตังคะ ช้างมาตังคะเดินเข้าไปในป่าในเขาในดงดิบใดก็ตามเดินไปได้ตัวเดียวไม่ต้องอยู่กับเพื่อนฝูง ช้างโดยมากจะอยู่เป็นฝูงแต่ช้างมาตังคะเดินผู้เดียวไม่สนใจใคร เหมือนเราเป็นม้าเป็นช้างมาตังคะเดินไปผู้เดียวถ้าเราไม่มีเพื่อนไม่มีกัลยาณมิตรที่เป็นคนหากัลยาณมิตรที่ศึกษาเล่าเรียนศึกษาธรรมะร่วมกันไม่ได้เดินไปผู้เดียว โดยอาศัยเจตจำนงเดียวเป็นกัลยาณมิตรต่อเราคือธรรมวินัยของพระองค์คืออริยมรรคมีองค์แปด พระองค์บอกว่ากัลยาณมิตรที่ดีที่สุดสำหรับเราคือมรรคมีองค์แปดวิธีที่อาจารย์สอนทั้งหมดคือมรรคแปดศีลสมาธิปัญญานี้คือมรรคมีองค์แปด ดังนั้นถ้าเราปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดได้ได้เราเดินไปผู้เดียวก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนสอง อยู่ผู้เดียวโดยอาศัยหลักธรรมของพระองค์ในการปฏิบัติธรรมความเพียรเผากิเลสไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยใครพึ่งตนพึ่งธรรมะของพระเจ้า เลิกมีความเห็นผิดกันได้แล้วก้าวเข้าสู่ความเห็นถูกต้องเริ่มเห็นแก่ตัวได้แล้ว เริ่มเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวว่าอะไรเราต้องทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตนประโยชน์นั้นจะได้ส่งผลแก่ผู้อื่นต่อไป เห็นแก่ตัวเพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวมถ้าเราไม่เห็นแก่ประโยชน์ตนก่อนเราจะเห็นแก่ประโยชน์ผู้อื่นไม่ได้เลย ทำตัวให้ดีพร้อมก่อนถึงจะสามารถยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ผู้อื่นได้ พระองค์จึงต้องเห็นแก่ประโยชน์ของตนก่อนเมื่อบรรลุตรัสรู้ดีแล้วจึงนำธรรมเหล่านั้นมาบอกสอนแก่พวกเราจนพวกเราได้รู้ตามธรรมของพระองค์มากมายมหาศาลในโลกนี้มีผู้หลุดพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายมากมายมหาศาลนับไม่ถ้วนจากการเห็นประโยชน์แห่งพระองค์เพียงคนเดียวคนแรกแล้วเกิดประโยชน์มากมายมหาศาลในโลกนี้ พวกเราเร่งความเพียรกันนะ อย่าคิดว่าความตาย มันมาช้าอย่าคิดว่าความตายมันจะเกิดขึ้นกับเฉพาะคนแก่เท่านั้นความตายมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนไม่ว่าจะลูกเด็กเล็กแดงพระพุทธเจ้าบอกว่าภัยเวรเดียวในโลกที่ไม่มีใครสามารถช่วยเหลือกันได้เรียกว่ามาตาปุปปิกภัย แม้จะรักใคร่เอ็นดูกันมากมายแค่ไหนก็ไม่สามารถช่วยเหลือกันได้ ภัยพิบัติเกิดขึ้นในโลกน้ำท่วมอุทกภัยอัคคีภัยเราช่วยเหลือกันได้หมดแต่ภัยเวรเดียวในโลกที่ไม่มีใครช่วยเหลือกันได้คือภัยเวรจากความตาย ใครก็ช่วยไม่ได้เราต้องช่วยตัวเองการได้ยินได้ฟังธรรมและการฝึกปฏิบัติธรรมในทุกวันนี้เพื่อการรอคอยการตายในครั้งสุดท้ายจิตสุดท้ายก่อนตายเป็นตัวสำคัญที่สุดอย่างที่อาจารย์อธิบายเมื่อวานกลับไปฟังย้อนหลัง เราจะเห็นประโยชน์จากการปฏิบัตินี้ว่าเราปฏิบัติเพื่อแก้ไขเหตุของการตายแล้วนำไปสู่ทุคติวินิบาตสัตว์นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยเพราะมันจะนำไปสู่การเนิ่นช้าของการที่เราจะพ้นจากภัยเวรในสังสารวัฏนี้ได้ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกคนตั้งใจในการทำความเพียรให้ดี ถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกคนปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมเร่งทำความเพียรในปัจจุบันชาตินี้ได้ ใครมีความสุขอยู่แล้วขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นใครมีความทุกข์อยู่ขอให้พ้นจากความทุกข์ไปได้ในปัจจุบัน ใครที่ยังไม่เริ่มต้นในการศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรในการเรียนรู้ในหลักคำสอนพระเจ้าเร่งความเพียรในการศึกษาเป็นเบื้องต้นเมื่อเราศึกษาดีแล้วเร่งทำความเพียรในการปฏิบัติที่ตนเอง เราเร่งความเพียรเข้าปฏิบัติเข้าจะอีกกี่ปีกี่ชาติเราก็ต้องทำให้ได้ถ้าเราไม่เริ่มต้นเลยมันจะไม่มีเหตุปัจจัยอะไรในการเริ่มต้นในชีวิตเรามันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราได้เลยเพราะฉะนั้นเริ่มต้นปฏิบัติที่ตัวเราได้แล้วแก้ไขสันดานตัวเองใหม่เปลี่ยนการกระทำตัวเองใหม่เริ่มต้นปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้าไม่ต้องสนใจใครสนใจว่าเราศึกษาหลักคำสอนเป็นเหตุเป็นผลสอดรับไม่ขัดแย้งกันดีไหมเข้ากันได้ดุจน้ำนมกับมากับน้ำไหมในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเมื่อเรามั่นใจแล้วอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วปฏิบัติไปตามความเป็นจริงด้วยความเพียรแล้วถึงที่สุดแล้วเราจะได้ผลผลจากการปฏิบัตินั้นจะจ้าขึ้นมาในหัวใจของเราเป็นปัจจัตตังรู้ได้เฉพาะตนโดยอาศัยหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นหลักเป็นเกณฑ์ ถึงที่สุดแล้วขอให้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนจ้ะ
ขอโอกาสนะคะ สวัสดีค่ะผู้เจริญในธรรมทุกท่านนะคะ เอ่อดิฉันนะคะ เป็นตัวแทนคณะศิษย์ของคุณตื่นธรรมนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์เบียร์ที่ได้บรรยายธรรมในวันนี้นะคะ ได้อย่างงดงามบริบูรณ์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านนะคะ จะนำหลักธรรมคำสอนไปปฏิบัติ อย่างที่อาจารย์ท่านได้ย้ำเสมอ ทุกครั้งที่บอกสอนให้เราเล่นความเพียร ต่อไปจะขอเป็นผู้นำทุกท่านในการกล่าวขอบพระคุณอาจารย์อย่างพร้อมเพรียงกัน โดยการกล่าวคำว่าสาธุตามด้วยขอบคุณ
อ๋อ
สำหรับท่านผู้ชายนะคะก็กล่าวขอบคุณครับผู้หญิงก็ขอบคุณค่ะนะคะ
มันสองพันกว่านะ
พร้อมพร้อมกันเลยนะคะ สา
สาธุสาธุสาธุ
ธุ ขอบคุณค่ะ
สาธุ อนุโมทนาทุกคนด้วยนะ อนุโมทนาทุกท่านทุกคนที่อย่าเพิ่งไปนะแป๊บหนึ่งอนุโมทนา อนุโมทนาทุกท่านทุกคนด้วยไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำโรงทานร่วมบุญกองกลางหรือว่าช่วยในการจัดสถานที่แอดมินทุกคนที่มีเหตุมีปัจจัยในการร่วมกันในการจัดจัดการบริหารจัดการงานนี้ให้สำเร็จลุล่วงอนุโมทนากับเจ้าภาพ บริษัทหมอเสงจำกัดประเทศไทยที่เอื้อเฟื้ออำนวยต่อสถานที่ของเราในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ทั้งอาหารการกินบริหารทุกอย่างอย่างบริบูรณ์สมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมต่างๆก็ยังช่วยในการแจกให้เราเนี่ย เป็นของชำร่วยในการให้ช่วยกันเนี่ยในการรับในการรับของดูแลเราอย่างดีอาหารการกินดีใช่ไหมดีเนาะมันมีโรงทานที่พวกเราเนี่ยเอาอาหารมาร่วมกันกับโรงทานของบริษัทหมอเสงเนี่ยเขาทำผู้บริหารต่างๆเนี่ยเขาช่วยขวนขวายขนมปงขนมปังเนี่ยทำมาหมดก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพทุกๆเจ้าภาพไม่ว่าจะเจ้าภาพเล็กจะเจ้าภาพใหญ่ อนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่เดินทางสละเวลาสละเงินทองในการเดินทางมาถึงที่นี่แม้ที่นี่จะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรแต่พวกเราก็สละทรัพย์ในการเดินทางเป็นค่ารถค่าลาสละเวลาในการเดินทางมาเพื่อฝึกอบรมบ่มนิสัยของตนก็ขออนุโมทนาทุกคนอย่างน้อยที่สุดขอให้ชาติปัจจุบันพวกเราจะสำเร็จสมความปรารถนาแห่งการปฏิบัติในการทำตามธรรมเหล่านี้ได้ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนด้วยนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายพอดีบริษัทหมอเสงผู้บริหารเขาจะแจกสเปรย์ฉีดคอสเปรย์ฉีดคอเลยนะเนี่ยอะไรไม่รู้ไปหาอ่านสรรพคุณเอาเขาจะแจกที่หน้าที่ไหน
เออจะจะตรงไหนดีครับ ข้างหน้าไหม
มันมีของอาจารย์ เท่านี้
พันหนึ่งเดี๋ยวเขาเอามาให้อีกพันหนึ่ง
เอ่อก็จะมีคิดว่าน่าจะพอกับทุกคนหรืออาจจะไม่แน่นะไม่รู้เพราะว่ามันสองพันกว่าป่ะเดี๋ยวนี้
ทุกคน น่าจะสองพัน
กลับไปก่อนก็เยอะใช่ไหมก็ใครที่จะกลับก่อนรับด้านหน้าได้เลย ให้คนละอันนะแค่คนละอันนะอย่าลักไก่นะกระโถนตีกระบาลนะ เพิ่งสอนไปแบบแบบนะจะทำเร็วทำชั่วซะแล้วไม่ได้นะ ออกไปรับคนละกล่องได้เลยเดินทางปลอดภัยกับทุกคนนะ ครั้งต่อไปอาจารย์จะจัดปฏิบัติธรรมวันที่เจ็ดที่แปดธันวาคมสองวัน คิดว่าอาจจะนะถ้าเขาให้สถานที่ที่นี่ก็อาจจะจัดที่นี่ครั้งหนึ่ง แล้วก็ใครต้องการเดินมาหาอาจารย์ก็เดี๋ยวจะมีแจกตรงนี้อีกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นใครจะกลับเลยเดินออกไปรับของรางวัลของชั่วทำด้วยข้างหน้าหรือจะมารับกับอาจารย์ตรงนี้ก็ได้คนละหนึ่ง ฮะ เราจะไปซื้อเองเลยป่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาใช่ไหมเออไปได้ไปได้ ส่งให้อาจารย์หน่อย
รถทะเบียน กอไก่ โทรศัพท์สองสองหนึ่งแปด เก้า กไก่ต่อเต่า
มีอะไรนะ อ๋อ
สามหกสองสอง หนึ่งทองเท่าสองเสือแปดห้าสามเก้า
กราบลาอนุโมทนาอนุโมทนาอนุโมทนา
เก้าขอไข่ ทอทงหนึ่งสี่หกสาม พอทงนอนหนูหนึ่งหนึ่งสองรบกวนไปที่รถของท่านด่วนเลยนะครับตำรวจจะล็อกล้อครับผม
ถ่ายรูปไว้หน่อยถ่ายรูปไว้หน่อย อ่า
เข้าแถวครับได้ทุกคนไม่ต้องรีบ ได้ทุกคนไม่ต้องรีบครับเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว เอ่อเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเนาะเข้าแถวเข้าแถวได้ทุกคน
เข้าเข้าแถวไหม จัดจัดระเบียบเออเข้าแถวให้หน่อย เข้าแถวแล้วออกในด้านหนึ่งอ่า
สองแถวก็เลยสองแถวสองแถวสองแถวก็เลยครับสองแถว เดี๋ยวเราอาจารย์แจกครับอาจารย์
เดี๋ยวรอแป๊บนึงตั้งแถวก่อน
ตั้งแถวก่อนครับสองสองแถวมา
เอาแถวเดียวพอเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ตั้งอันนี้แล้วออกทางนู้นไป เอออ่ะตั้งแถวลายตั้งยาวออกไป
อาจารย์แถวเดียว ตั้งแถว สองแถวแล้วรับเสร็จแล้วเดินออกไปนู้น
แล้วมันจะออกยาวมันแคบอ่ะ
อ๋อแถวเดียวก็ได้เออแถวเดียว
เดี๋ยวมันจะออกไม่ทันไง เดี๋ยวมันจะเบียดเออ อ่ะจัดแถวหน่อยจัดแถวหน่อย
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆทุกท่านนะครับได้ทุกคนครับได้ทุกคนใจเย็นๆครับ
หรือสองหรือสองแถวพอไหมล่ะมันหมุนออกทันไหม
ใช่ทานทานอาจารย์มันจะได้เร็ว
อ่ะถ้า ถ้าถ้าหมุนออกได้ก็ออกอ่ะถ้างั้นหลบหมุนออกอย่างนี้แล้วก็เดินสองสองแถวเข้ามาหาอาจารย์ก็ได้พวกเราพวกเราออกไปยืนข้างนอกไปคอยลอยเรียกคน เออสองแถวคนหนึงอยู่ฝั่งนี้คนหนึงอยู่ฝั่งนี้แล้วก็เดินออกสองข้างแอดมินคอยยืนเออจัดสองแถวสองแถวเรียงออกไป ข้างล่างมีน้ำแจก ข้างล่างมีน้ำแจกอีก
ข้างล่างก็มีน้ำแจกนะครับ
เออข้างล่างมีน้ำแจกอีกเออ